คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ แล้ววันนี้หนูจ๋ามาเล่นเกมใหม่ชื่อเกม Jack Frost Winter Infinity Rail นะคะ อ่า หนูจ๋ามีทุนมาที่ พันสี่ร้อย บาท และหนูจ๋าจะ bet ที่ ยี่สิบ บาท และ auto bet ไปที่ สามสิบ เช่นเคยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเกมเจ้า Jack Frost เนี่ย มันจะทำให้หนูจ๋าแตกไหมนะ มาดูกัน มามีอะไรบ้าง มีวายนะ มีแบบว่า free spin ด้วย เฮ้ย นี่นี่นี่วายวายมาวายมา หนูจ๋า bet อยู่ที่ ยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชม ช่วงนี้ bet สูง เงินเยอะ <laughs> มามาอุ้ยมาไหมไม่มา เกือบจะมาแล้วเชียร์ มา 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 อืม ไม่มา ทำไมแห้งจังล่ะ แห้งแบบนี้ไม่สวยเลยนะ มา มา มาไหม อืม หนูจ๋าก็กดรัวๆสไตล์หนูจ๋านะ ท่านผู้ชมก็บอกว่า เธอจะรีบเล่นไปไหน ไม่ได้กด auto แล้ว กดมือเองแล้ว ไม่ทันใจ เนี่ย เข้า free spin เลย <laughs> ไปค่ะ ไปดู free spin ของหนูจ๋ากันว่าจะฟาดไปเท่าไหร่นะคะ คือไม่ทันใจไงกดเองเลย มา มาไหม มาไหม บวกเพิ่ม คูณเพิ่มเข้าไป อืม เท่าไหร่เนี่ย ยังเหลือของ ยังเหลือเจ็ด free spin นะ มาแล้ว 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 เริ่มมาแล้ว มา อุ้ย bet สูงอะเนาะ มันก็เลยคูณได้เยอะ วะไป มาวาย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  ยืม โอ้ย แปดร้อยห้าสิบแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> หมด free spin นี้ปิดคลิปเลยได้ไหมอ่ะ พันเก้าแล้วอ่ะ พันเก้าแล้วนี่คือกำไรห้าร้อยแล้วนะ โอ้โห free spin หนูจ๋าซัดไปหนึ่งพันบาทถ้วนเลยจ้าท่านผู้ชม อืม เราปิดคลิปกันเลยไหม ได้มากำไรมาแล้วเนี่ยห้าร้อยบาท เพราะฉะนั้นเกมนี้ปิดคลิปนะคะ ไปต่ออาจจะเสียนะ ยังไงยังไงยังไง โอเคค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ ก็แตกอยู่นะคะ ถ้าจะซื้อฟีเจอร์ก็ราคาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ซื้อ เราปิดคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ